ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า งานวันต้นไม้แห่งชาติที่ตรงกับวันวิสาขบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี เป็นวันสำคัญของชาติและของโลกที่ประชาชนทุกคนจะร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ ถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ซึ่งในเดือนพฤษภาคม ถือเป็นเดือนแห่งการปลูกต้นไม้ เพราะเป็นช่วงต้นฤดูฝน ดังนั้นทางบริษัทสิทธินีครีเอชั่นได้ร่วมกับเครือข่ายพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือทสม.จัดกิจกรรมโครงการปลูกป่ารักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อมเพื่อแผ่นดิน จำนวน 40,000 ต้น ซึ่งได้รับการสนับสนุนต้นกล้าจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า โดย 10,000 ต้นแรกได้ปลูกที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ส่วนอีก 20,000 ต้นจะปลูกณวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย ส่วนอีก 10,000 ต้นจะปลูกณวัดพระธาตุภูผาตาชัยที่จังหวัดเลย ในวันอาสาฬหบูชาที่จะถึงนี้
ก็จะมีพญาเสือโคร่งนะครับ ซึ่งเป็นกล้าไม้ค้างปี บางต้นก็ ค้าง2 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่กำลัง พอเหมาะที่จะปลูกในปีนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพญาเสือโคร่งที่เพาะกล้าไว้นะครับ พวกมอสพวกไลเคนขึ้นอยู่ตาม โคนของต้นไม้ต้นนี้นะครับงั้นป่าสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีพวกนี้เยอะนะครับ
ทั้งนี้ต้นไม้ทั้ง 30,000 ต้นนั้น เป็นต้นนางพญาเสือโคร่งและต้นกะลาปะพฤกษ์ที่จะช่วยฟื้นฟูผืนป่าให้มีสีชมพู พร้อมกับมีความเหมาะสมกับสภาพของอากาศของวัดทั้งสองแห่ง ด้วยความมุ่งมั่นของบริษัทสิทธินีครีเอชั่น Eing Eing มีความเห็นสอดคล้องกับความต้องการของหลวงพ่อพบโชคติสวังโส เจ้าอาวาสแห่งวัดห้วยปลากั้ง ที่ต้องการทำให้ชุมชนนั้นมีรายได้และเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ กับโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ เนื่องจาก Eing Eing เนี่ยได้มีโอกาสไปเปิดโลกทัศน์ท่านผู้ชมนะคะ เห็นภาพของซากุระที่เบ่งบานทั่วทั้งขุนเขาที่เมืองฮอกไกโดนะคะ ก็เลยอยากให้วัดห้วยปลากั้งเนี่ยมีความงดงามเหมือนกับฮอกไกโดบ้าง ก็เลยคิดโครงการนี้แล้วก็บังเอิญมาตรงใจกับหลวงพ่อพบโชคพอดีเลยนะคะ ที่คิดอยากทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่โฮมสเตย์แต่จะกลายเป็น long stay ที่มีผู้คนเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอย ผู้คนหรือชาวบ้านบริเวณนี้เนี่ยมีอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ ทุกคนทุกหน่วยงาน พร้อมที่จะช่วยปลูกป่าในครั้งนี้ณวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายแล้วค่ะณเวลานี้ทุกคนก็ฝันอยากจะเห็นที่นี่เป็นสีชมพูด้วยดอกไม้ทั้งสองสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นดอกนางพญาเสือโคร่งและดอกกะลาปะพฤกษ์
โครงการนี้จะสำเร็จไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีหลวงพ่อพบโชคนะฮะเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งซึ่งท่านมีเมตตาเหลือเกินนะฮะกับชาวบ้านและชุมชนรอบๆที่นี่ต่อไปจะไม่ใช่ว่าปลูกแล้วก็ทิ้ง ปลูกและจะได้รับการดูแลรักษาไปชั่วลูกชั่วหลานที่นี่จะเป็นแหล่งที่เรามาสร้างบุญด้วยกันนะครับขอเชิญนะครับ
ยินดีครับที่ได้ร่วมกิจกรรม ดีๆในการฟื้นฟูป่าที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งที่มีมนต์เสน่ห์ในภาคเหนือของเราครับ
วันนี้ยินดีมากนะครับที่ได้มาร่วมเป็นคณะกรรมการในการปลูกป่านะครับโครงการปลูกป่าประชารัฐสีชมพูนะครับซึ่งธนาคารออมสินของเราร่วมสนับสนุนด้วยครับผมครับ
กิจกรรมการปลูกป่า ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จะเสริมสร้างความมั่นคง ของพี่น้องประชาชนนะครับ รวมถึงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมต่างๆในบทบาทของมณฑลทหารบกที่37นั้นพร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมอันทรงคุณค่า ของแผ่นดินในครั้งนี้ครับ
ยินดีต้อนรับบนสวรรค์บนดินที่เราประทานพรให้ทุกท่านพบโชค และอีกทั้งการปลูกคราวนี้หลวงพ่อก็ยังต้องอาศัยนักวิชาการ ผู้มีความชำนาญเกี่ยวกับต้นกะลาวพฤกษ์และต้นอพญาเสือโคร่งอาจจะดอกออกดอกทั้งปีก็ได้เช่นเดียวกันกับซากุระในประเทศญี่ปุ่น เขาทำมาแล้วออกดอกทั้งปีทำอย่างไร ซึ่งอันนั้นเป็นโจทย์ของหลวงพ่อที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขให้กับคนในชุมชนนั่นเอง
ดังนั้น Eing Eing จึงใคร่ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วมปลูกป่า 20,000 ต้น ณ วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย ในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจอยากร่วมกิจกรรม โครงการปลูกป่า รักน้ำ รักป่า รักสิ่งแวดล้อมเพื่อแผ่นดิน ร่วมกับ Eing Eing ก็ยังมีต้นชัยพฤกษ์เหลืออีก 10,000 ต้น ที่จะนำไปปลูกณวัดพระธาตุภูผาตาชัยจังหวัดเลยในวันอาสาฬหบูชาที่จะถึงนี้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อ Eing Eing ได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ร่วมสนับสนุนโดยโครงการอิ่มจังได้บุญกับข้าวมาบุญครอง เพียงซื้อข้าวมาบุญครอง1ถุง ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย TG Express ทุกการเดินทางคือการบริการด้วยรอยยิ้ม 053 903 054-5